ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีภาพออกมาแล้วกับปราสาทตาควายที่เป็นของไทยเรานะครับเรียกว่าทั่วโลกนั้นจ่อลงดาบเพราะเขมรครับมีการดัดแปลงสภาพเรียกว่าสุดกลางป่ากันเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันตอนนี้มองยังไงก็ไม่เหมือนตัวปราสาทแบบเช่นเดิมและเราเองก็ยื่นคำขาดครับว่ามันเป็นของไทย 100% ยังรวมไปถึงอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่แนวชายแดนครับที่ฮุนเซนตอนนี้หงายหลังหงายท้องหงายไส้เพราะมีการขนเสบียงข้ามแดนทะลักอย่างต่อเนื่องซึ่งไทยเราตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบีบไม่จนตรอกกับฝั่งของเขมรครับแต่ว่าทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนตามพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราครับเรียกได้ว่าผมเองจะมาไล่เรียงตั้งแต่พื้นที่ปราสาทตาควายครับที่มีการอัปเดตออกมากับภาพล่าสุดซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับภาพปราสาทตาควายของไทยเรานั้นกลายเป็นว่าตาข่ายเนี่ยกลางบทบังทัศนียภาพเต็มไปหมดเลยเต็มป่าไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าใบเอ่ยตาข่ายเอ่ยหรือแม้แต่ใช้ตัวปราสาทเนี่ยเป็นฐานที่มั่นทางทหารด้วยซึ่งงานนี้ที่เราได้เห็นภาพออกมาครับก็เป็นเพราะว่าคุณหญิงฮุนชีนานโดยเป็นน้องสาวของฮุนเซนเองครับได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารและก็ประกอบพิธีสักการะบูชาณปราสาทตาควายที่เป็นของไทยเรานะแล้วทหารเขมรครับก็มีการลงคลิปทำบังเกอร์ใหม่แต่ว่าไทยเราก็ยืนยันออกมาแล้วครับว่าปราสาทตาควายนั้นมันเป็นของไทยเราซึ่งตอนนี้ทางกองทัพเนี่ยก็เตรียมพร้อมและก็วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะยึดคืนด้วยวิธีใดซึ่งเราจะบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นความลับของยุทธวิธีทางทหารแล้วไม่สามารถบอกได้เลยว่าเราจะทำยังไงกับการเอาปราสาทตาควายกลับคืนมาตอนนี้ถามว่าได้เห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสยากไหมที่เราจะได้กลับคืนโอ้โหเป็นโอกาสยากมากนะครับซึ่งเขมรก็กำลังพยายามบูรณะหลายต่อหลายอย่างโดยเฉพาะบันไดทางขึ้นจากฝั่งของเขมรนะครับที่ขึ้นมาตัวปราสาทตาควายก็เรียกว่าทำบันไดดิบดีเลยนะครับแต่ว่าฝั่งไทยเรายังเป็นเส้นทางธรรมชาติอยู่เราก็เข้าพื้นที่ยากหน่อยแต่ว่าฝั่งเขมรครับทำบันไดเดินมาแบบสบายครับมีราวเหล็กมีราวกั้นนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาสามารถเติมกำลังได้เร็วพอเวลามีเหตุปะทะกันมีเหตุตึงเครียดกันเนี่ยเขมรก็จะมีเส้นทางส่งกำลังบำรุงเนี่ยสะดวกกว่าเรามากแล้วจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็เห็นแล้วเจ็บใจแทนทั้งตัวปราสาทที่มีกระสอบทรายกระสอบบังเกอร์เนี่ยปิดทุกรูนะครับรวมถึงตาข่ายเชื่อว่าจะเอามาใช้ไว้ป้องกันโดรนเขมรก็มีการคลุมไว้เนี่ยรอบตัวปราสาทเลยซึ่งมันก็เป็นการชี้ชัดนะครับว่าฝั่งของเขมรฝั่งของฮุนเซนเนี่ยก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะเข้ามายึดตัวปราสาทได้เพราะมันเป็นจุดเดียวที่เขมรยังได้เปรียบไทยเราอยู่ในตอนนี้กับเรื่องของปราสาทตาควายแล้วก็น่าจะเป็นจุดที่นำมาต่อรองกับไทยเราด้วยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะว่าฮุนเซนเนี่ยเขาจะนำเอาปราสาทตาควายเนี่ยมาต่อรองเหมือนเดิมก็เป็นเหตุผลที่ว่ากางตาข่ายป้องกันโดรนเนี่ยรอบตัวปราสาทเพราะกลัวจะเสียไปไทยเราเองก็อยากจะเอาคืนเต็มทีนะครับแต่เราตอนนี้เนี่ยยังใช้กำลังไม่ได้เลยซึ่งก็เป็นรายงานล่าสุดเหมือนกันนะครับจากกลาโหมฝั่งไทยเราที่ออกมายืนยันหนักแน่นว่าในส่วนของปราสาทตาควายนั้นเนี่ยมันอยู่ในเขตแดนไทยเราชัดเจนพร้อมกับระบุว่า การแก้ปัญหาครับจะใช้หลักสันติวิธีผ่านกลไก JBC RBC เป็นอันดับแรกก่อน เว้นแต่เกิดอุบัติเหตุจนต้องใช้กำลัง ซึ่งจะเป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะใช้กับเขมรในห้วงเวลานี้ และที่สำคัญครับเรามีการยื่นคำขาดให้กับเขมรไปว่าต้องถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ก่อน เนื่องจากกัมพูชานั้นยังเล่นลูกตุกติกไม่เลิกนะครับพร้อมกับเน้นย้ำให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน โดยฝ่ายไทยเราเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการเก็บกู้ในแผ่นดินไทยของเราก่อนนะครับ5พื้นที่นำร่อง และก็ยังมีการอัปเดตความคืบหน้าในการสร้างรั้วด้วยนะครับว่าฝ่ายเรามีความจำเป็นต้องเริ่มสร้างรั้วแนวชายแดนในรูปกึ่งถาวรในพื้นที่แนวเขตเส้นตรงตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ798 กิโลเมตร ซึ่งรั้วครับก็จะเป็นแบบทึบด้านล่างและก็โปร่งด้านบน พร้อมกับติดตั้งลวดหนาม และที่สำคัญไปกว่านั้นครับการที่เราไม่ใช้ความรุนแรงแบบนี้ เป็นสิ่งที่นานาชาตินั้นให้การชื่นชมไทยเรามากๆว่าเราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนะครับการใช้กำลังเนี่ยจะเกิดขึ้นในกรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น นี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาจากกระทรวงกลาโหมของไทยเรานะครับว่าตอนนี้เรายังไม่ยอมรับว่าเขมรยึดปราสาทตาควายเอาไว้ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยในทางแบบปฏิบัติจริงๆเขมรก็ยังครอบครองตัวปราสาทไว้อยู่นะครับเราเข้าไปไม่ได้เข้าไปชมไม่ได้ เข้าไปลาดตระเวนไม่ได้ ถ้าเกิดพูดแบบไม่เป็นทางการเนี่ยก็เป็นเขมรที่ยึดได้อยู่ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ยอมก็ตามแต่เขมรก็มีการยึด ซึ่งวิธีเดียวหลักๆนะครับที่ผมเชื่อว่าเขมรจะยอมก็ต้องใช้กำลัง แต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แข็งกร้าวไปหน่อย แต่มันก็เป็นวิธีดีที่สุดของการเจอกับเขมรนะครับถ้าเกิดเราไปเจรจาเนี่ยเชื่อว่า10 ปีเป็นอย่างต่ำครับผมยังย้ำคำเดิมนะว่า10 ปีเราถึงจะเจรจากับเขมรเรื่องแนวเขตแดนเนี่ยคืบหน้าเผลอๆเนี่ยอาจจะไม่คืบหน้าเลยก็ได้นะครับอาจจะมีการปะทะกันต่อในอีก10 ปี อันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าหลังจากนี้ปราสาทตาควายนั้นเราจะมีวิธีกำหนดการแก้ไขอย่างไรกันบ้างเขมรจะมีการยอมไหมก็ต้องรออัปเดตกัน ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เขมรอยากได้เหลือเกินกับเชลยศึกทั้งหมด 18 คน ล่าสุดครับมีกระแสข่าวมาว่ากองทัพบกนั้นได้ประสานงานไปยังกองบัญชาการป้องกันชายแดนตราดให้เตรียมความพร้อมปล่อยตัวเชลยศึกจำนวน 18 รายนะครับจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเรื่องราวนี้ครับโฆษกกองทัพบกเองก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าการส่งคืน 18 เชลยศึกนั้นยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณาครับและก็เตรียมการโดยเวลาที่อาจเป็นไปได้ก็คือต้องหลังจากมีการถอนอาวุธหนักในเฟสที่ 1 จบแล้ว และก็กัมพูชานั้นต้องไม่ขัดขวางการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่เราดำเนินการอยู่ในตอนนี้ และก็มีรายงานว่าคณะผู้สังเกตการอาเซียน ได้มีการประเมินการถอนอาวุธหนักของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ 10 พฤศจิกายน หลังจากเขมรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฝ่ายไทยเราก็จะมีขั้นตอนดำเนินการถอนอาวุธหนักออกเหมือนกันนะครับและก็คาดว่าจะมีการส่งตัวเชลยศึกในวันที่ 12 หรือว่า 13 พฤศจิกายนนี้ โดยจะส่งตัวในชายแดนจันทบุรีตราดเนื่องจากตามกฎของการส่งเชลยศึกนั้นจะต้องไม่ส่งในพื้นที่การสู้รบเดิม และที่สำคัญครับโฆษกกองทัพบกก็ได้ออกมาบอกว่าการที่เราคุมตัวเชลยศึกเอาไว้เป็นระยะเวลานานนั้นเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของอนุสัญญาหรือว่าข้อกฎหมายระหว่างประเทศด้วย แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับกัมพูชาเขมรเนี่ยก็ต้องยอมรับก่อนว่าจะทำตามเงื่อนไข4ข้อ ที่เราเสนอไปทั้งเรื่องถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นปราบสแกมเมอร์แล้วก็จัดระเบียบพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วแล้วก็ยืนยันออกมานะครับว่าทุกอย่างนั้นจะเป็นรูปธรรมภายในวันที่10พฤศจิกายนนี้แล้วจากรายงานเพิ่มเติมครับสิ่งที่เขมรซีเรียสมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องของการปิดด่านชายแดนซึ่งเรื่องนี้ครับไทยเราก็ยังยืนยันว่าไทยจะไม่มีการเปิดด่านแน่นอนเขมรก็อดอยากอดตายอย่างต่อเนื่องโดยก็ตรงกับทางฝั่งของพลโทมาริโสเจตาครับเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเองออกมาแถลงการนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขมรก็จะเริ่มดำเนินการถอนอาวุธหนักตามแนวชายแดนในเฟสที่2แล้วในวันที่8พฤศจิกายนภายใต้การตรวจสอบของคณะผู้สังเกตการอาเซียน AOT หลังจากที่มีการถอนอาวุธหนักรอบที่1ไปเนี่ยเมื่อวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาเราก็ยังยื่นคำขาดคำเดิมนะครับถ้าเกิดว่า12พฤศจิกายนนี้เขมรถอนอาวุธหนักและก็ยังถอนไม่หมดเนี่ยคือจรวดหลายลำกล้องและก็ปืนยิงระยะไกลถ้าไม่หมดเราก็ไม่ปล่อยเชลยศึกโดยเด็ดขาดแล้วยังมีการพูดง่ายๆด้วยนะครับว่าหากว่าเขมรดำเนินการตามข้อ1ข้อ2แบบเป็นรูปธรรมแล้วก็จะมีการปล่อยเชลยศึกให้ทันทีงานนี้เขมรก็ต้องยอมนะครับถ้าเกิดไม่ยอมมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณไม่คิดถึงทหารชั้นผู้น้อยเลยนะที่ถูกจับมาทั้งที่คุณอยากได้สันติภาพเนี่ยคุณก็ต้องทำแบบที่เราเสนอไปก่อนซึ่งเขมรก็ไม่ได้มีการเสนออะไรมานะครับพร้อมที่จะทำตามทุกอย่างแต่เราจะไปไว้ใจไม่ได้เหมือนเดิมนะครับปากว่าตาขยิบสำหรับเขมรเองยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับก็คือล่าสุดนั้นทหารพรานของเราครับมีการสกัดจับสินค้า3กระสอบซึ่งก็เป็นไส้กรอกเอยลูกชิ้นเอยน้ำหนักรวมกันเนี่ย50กิโลกรัมโดยเป็นการเตรียมลักลอบข้ามแดนจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งก็คาดว่าจะส่งป้อนตลาดฝั่งกัมพูชาเองแต่ว่าถูกเราเนี่ยดักจับเอาไว้ก่อนซึ่งก็เป็นบริเวณพื้นที่ไร่อ้อยบ้านหนองปลือนะครับอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยเราเนี่ยตรวจพบกระสอบบรรจุไส้กรอกและก็ลูกชิ้นจำนวน3กระสอบครับซุกซ่อนไว้ห่างจากแนวชายแดนประมาณ190 เมตรซึ่งก็คาดว่าเตรียมลักลอบนำออกนอกราชอาณาจักรไทยของเราไปยังฝั่งของเขมรเองแล้วการลักลอบนำอาหารแปรรูปออกนอกประเทศจำนวนมากเช่นนี้นะครับก็อาจจะมีความต้องการสูงกับตลาดของเขมรหรือว่าอาจจะเกิดภาวะขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคในพื้นที่แนวชายแดนฝั่งกัมพูชาก็เรียกว่าอดอยากปากแห้งกันอยู่ตอนนี้นะครับรีบที่จะขนเสบียงข้ามแดนทันทีแต่ก็ดีที่เราสามารถยึดคืนเอาไว้ได้อย่างที่บอกเลยครับเหตุผลหลักๆของฮุนเซนและก็เขมรนั้นก็คืออยากเปิดด่านอยากข้ามมาทำงานที่ไทยเราอยากที่จะขายสินค้าให้ไทยเราแล้วก็นำเข้าสินค้าจากไทยเราถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยก็ต้องอดอยากกันต่อไปซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวมารอดูกันนะครับพอเราส่งเชลยศึกเสร็จปั๊บเขมรจะมีท่าทียังไงกันบ้างถ้าเกิดมีท่าทีที่ไม่เป็นมิตรเนี่ยเราก็พร้อมที่จะตอบโต้ทันทีเหมือนกันยังไงรออัปเดตติดตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย